สวัสดีครับพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายทุกๆท่านกระผมนายแพทย์วัชรพงษ์คำล่านายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงรายช่วงนี้เป็นฤดูฝนนะครับเลยอยากมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของโรคไข้เลือดออกครับ จากสถานการณ์โรคไข้เลือดออกจังหวัดเชียงรายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีแนวโน้มพบผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกที่เพิ่มสูงขึ้น โรคไข้เลือดออกเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสเดงกีมียุงลายเป็นพาหะนำโรคอาการของโรคจะมีไข้สูงเฉียบพลันปวดศีรษะปวดกล้ามเนื้ออาเจียนมีจุดเลือดออกตามตัวไอมีน้ำมูกเจ็บคอหากท่านมีอาการคล้ายโรคไข้เลือดออกควรรีบพบแพทย์ทันทีครับ สำหรับการควบคุมป้องกันโรคไข้เลือดออกนั้นเป็นหน้าที่ของทุกๆคนที่ต้องช่วยกันเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะชุมชนท้องถิ่นในการทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายโดยใช้หลักสามเก็บได้แก่ หนึ่ง เก็บบ้านคือการเก็บบ้านให้ปลอดโปร่งไม่ให้ยุงลายเกาะ สอง เก็บน้ำปิดฝาภาชนะเปลี่ยนน้ำเทน้ำทิ้งและ สาม เก็บขยะที่จะเป็นแหล่งน้ำขังไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของยุงลาย เพื่อเป็นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสิ่งแวดล้อมที่ดีและให้ท่านและบุตรหลานของท่านให้ปลอดภัยจากโรคไข้เลือดออกครับขอบคุณครับ